ทำไมต่อไป
หา
The latest moments. They were so clingy.
เอาของตัวเลย อ่ะ
ฟ็อกซีโร่ของคุณลูกค้าท่านไหนคะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ ขายขาย เอาฮะเอาฮะ
ไม่ มันเหมือนเสียวฟันแล้วมันตรงฟันอ่ะ มันมีที่จิ้มเนาะ
ทายช่วยจัดการทายหน่อย มันร้อนมันทำเล็กๆได้ไหม อ่ะ
ฟันขึ้นอ่ะ
I don't know about y'all, but I'll never eat something that my friends blew. Well, guess they're not friends.
เอาไปไว้ตรงนู้นมีอันหนึ่ง
อืมอร่อย
มัน เป็นถ้วยให้ไข่เป็น
ไม่หวาน
หวาน
ไม่หวาน อ๋ออร่อย
Faye's hair almost sticks to the food.
ไปเรื่อยเขาบอกไปเรื่อย
Switching characters.
หนึ่ง อย่าดื้อกับอา ไม่มันมันต้องเป็นจังหวะแบบอย่างเงี้ย
วันนี้แต่งหน้ามาแบบแต่งหน้ามาเด็กเลย
อืมก็บอกแล้วอย่าดื้อกับอา
ต้องสูงกว่าเลยสูงกว่า
อย่าดื้อกับอา แล้วรอบนี้มันจะมี หมูชิ้นลงไปด้วยนะ
กินข้าวมา
เป็นคนอื่น
ทำอะไรอ่ะ ทำ
พี่วันสั่ง
ทำไม
ไม่มันพอพอนั่งห่างแล้วมันมีรูข้างหลังไงมันเห็นคน
นั่งห่างปุ๊บอะมันมันไปละเมิดคนอื่นเขาเดี๋ยวมันเห็น
แต่อันนี้อันนี้มันเกินเกินไป
โอ้ คนอื่นอยู่เยอะ
แปลว่าไม่มีคน คนเยอะเราต้องไม่ละเมิดสิทธิคนอื่นเขา
I think feeding each other is one of their love language.
เห็นไหม
อืมอืม
In their own world.
ข้างล่างมีความ
ไม่รู้หิวมากเลยตั้งแต่เที่ยง คนไม่เท่าไหร่ค่ะ ตอนที่มาหนูไม่ไหวแล้วอะที่พี่ว่าเห็นหนูกินไปครึ่งกล่องแล้วอะ ที่นั่งอยู่ตรงนั้นแบบว่าหายใจไม่ไหว
อืมเหมือนกัน มีมี misunderstanding ก็เขาหายไปอ่ะ
โอเวอร์โอเวอร์
ก็เขาหายเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าเราหายไปนาน <laughs> I'm so sorry นะบางทีไอก็มีเบอร์บ้าง
You can see how much Faye cares for Yoko.
ได้ เพราะเราเป็นลิง ขอโทษขอโทษ sorry โบฮีเมียน อะไรวะ ใจเย็นๆเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็น
น้ำตาไหลเลยอ่ะ อร่อยไหมน้ำเราอ่ะ อร่อยเนาะ
Faye treating Yoko like a baby.
แต่ชิ้นนี้มันอร่อยกว่าผม เฮ้ยชิ้นนี้ก็อร่อยกว่าจริงด้วย
ๆจะเอาชิ้นที่พี่เขากินเหรอ
ใช่
ของที่แบบของที่คนอร่อย
ตลอดกาลแหละตลอด อ่ะลอง
เขากินน้ำมันหนมเลย
อ่ะลองกัดแค่คำเดียว นิดเดียว
ดวงพี่ว่าดวง ดวงนะลองหยิบชิ้นใหม่อีกชิ้นหนึ่งดูดิ ดวง อืม
ไม่กินแล้ว
เดี๋ยวยิ้มให้เดี๋ยวยิ้มให้
หยิบเองแล้วได้อันนี้มัน
ชิ้นนี้ให้ก็ได้ ก็ได้
ก็ได้ วันนี้จะเป็น วันนี้จะเป็นอันหนึ่ง
Here comes Yoko,
เป็นอันหนึ่ง
ใช่ปะเป็น อันหนึ่ง
teasing Faye.
อันนี้เป็นคนหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
เหมือนมะไม่ไม่ค่อยต้องแหงนหน้าขึ้นแค่ยอกกับยอกแล้วน้องทำอย่างนี้ฮะ ทำอย่างนี้ น้องทำอย่างนี้ฮะ ทำอย่างนี้ เขาเก่งมากเรามีภูมิใจในตัวเขา
จริงเล่นเหมือนมาก
มันติดตา
โดยเฉพาะฉากนอนเมื่อวาน
อ่ะ อัน อย่างเงี้ย
ใครพูดอะไรอย่างนั้นคะ
มีคนนี้เป็นอันหนึ่งแล้วคนนี้เป็นหนึ่งวันนี้จับกันเร็วเป็นคนหนึ่ง
อะไรเหรอ
อ่ะเร็วเป็น
หนึ่งกินดีๆ มันเลอะหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
เหมือนรอจังหวะที่รอเวลานี้มานาน
ทำไร
เพอเจอร์ยิ้มอะไร
เลอะเทอะ
เลอะเทอะไอตัวเปียก
ภาษาภาษา
เพอเจอร์ยิ้มอะไร
เลอะเทอะ
เลอะเทอะไอตัวเปียก
ภาษาภาษาอังกฤษมันคืออะไรคำว่าอะไร
เดลูลู
อะไรละ
เดลูลู เอตัวเปียก
The way they stare at each other.
ถ้าอาแค่ยอมคุยกับย่าดีๆ ถ้ายอมแต่งงานกับเชษ ถ้ายอมแต่งงานกับเชษ ถ้าถ้าไม่อาอา ถ้าอา
รู้แล้วจะเล่นอะไรอ่ะ
มันต้องต่อแล้วนะเราผิดคิวอีกแล้ว หนึ่ง
ในห้า
หนึ่ง
ยัง ทุกคนเดี๋ยวไฟจะลงไลฟ์แล้วนะแล้วไปเจอกันที่ แอปแดง ภายในห้า สี่
พี่วันยังพิมพ์ไม่เสร็จเลย
สาม ไม่มันไม่เร็วขนาดนั้น <laughs> แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออ
แป๊บหนึ่งของพี่วันคือกี่นาทีคะ ทุกวันนี้หนูต้องถามพี่วันเหมือนกันพี่วันแป๊บหนึ่งของพี่วันกับของหนูอ่ะมันตรงกันหรือเปล่าของพี่ฝ้ายแป๊บหนึ่งคือเท่าไหร่
พี่อะไรอ่ะ อืม แป๊บนั้น
แล้วแต่คนถ้าคนที่ไม่อยากคุยด้วยโทรมาบอกว่าแป๊บหนึ่งแล้วหายไปเลยปีหนึ่ง
แล้วก็กลับมาคุย
I don't think they're in love, they're definitely in love.
หายไปเลยแป๊บหนึ่งแปลว่าหายไปเลยแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากคุยด้วยแบบแป๊บหนึ่งโอเคมาแล้ว
อืม แป๊บหนึ่ง มายัง
มาแล้ว แต่ว่ายังยังดูไม่ได้ดูดูได้สองทุ่ม
ไป
ก็รอสองทุ่มนะ
อ๋อ
ตอนนี้สิบแปดโมงห้าสิบหก
ไปแล้วทุกคน
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะทุกคนไปแล้วปาบู